ใดทางหนึ่ง การทำสมาธิ ก็คือการทำให้จิตเราสงบ ในชั่วขณะหนึ่ง ที่เราสวดมนต์ เจริญ พุทธมนต์ต่างๆนั้นมา โดยปกติเวลาที่เราสวดมนต์เปล่งวาจาออกมานั้นก็คือการน้อมใจรำลึก ถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้อมใจถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมใจเราไปถึงคุณพระสงฆ์ทั้งหลาย ทีนี้เวลาที่เราสวดมนต์เยอะๆ มันเป็นเรื่องปกตินะที่เราจะมีการเหนื่อยล้าจากวาจาจากคำพูดจากคำสวดต่างๆที่เรา สวดมาตลอดนั้น ทีนี้เวลาที่เรามานั่งสมาธิก็เพื่อที่จะให้ จิตของเราหรือว่าดวงใจของเราหรือว่าใจของเรานี่ได้พัก พักเพื่อที่จะ ให้จิตของเราหรือว่าใจของเรามีพลังเกิดขึ้น การที่เราสวดมนต์เยอะๆขึ้น หรือว่าการที่เราเปล่งวาจานั้น ไฟธาตุหรือว่าความรู้สึกของเราในกายเรามันจะอ่อนล้าลง พลังงานของเรามันจะอ่อนล้าลง คือการที่เราเอาใช้ ในการที่เราสวดมนต์ภาวนาสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นในการที่เรามานั่งสมาธิภาวนาชั่วขณะหนึ่ง ในระยะขณะเวลาที่ เรา รู้สึกเหน็ด